กราบสวัสดีชาวปาทุกท่านนะครับผมตอนนี้พวกเราก็อยู่กันในหมู่บ้านพระเจ้า ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้จับน้องโจรมาอย่างยาวนานนะครับผมจะกลับมาเล่นน้องโจรอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะถึงแม้ว่า patch ต่างๆที่อัพมานะครับจะทำให้น้องโจรเนี่ยแพ้ตัวละครหลายๆตัวก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า มาดามเลสนะครับผมน้องแมว น้องลูกไฟ น้องกวาง น้องแจ็คน้องโจ๊ก ก็เกือบทุกตัว โจร แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับโจรยังสามารถชนะตัวละครได้ ประมาณสามตัวเลยนะครับผมนะ แค่นั้นก็เกินพอแล้วครับ นะเพราะว่าโจรของเราเนี่ยสามารถชนะทางเกอิชาได้นะครับโจนาธานนะครับหรือว่าคุณลุงขายอมยิ้มนะครับคุณลุงที่ชอบลงไปกด iPad นะครับผมนะคือสามารถชนะตัวละครสามตัวนี้ได้นะครับนอกนั้นก็ แพ้หมดนะ ทำอะไรไม่ได้เลยโอเคนะครับผม มาอยู่ในโหมดผู้กล้านะครับโห แบนมาดามเลสกันไม่เล้าใจเลยอะ อยู่ในโหมด ผู้กล้าแปลว่าในทีมจะต้องมีคนอยู่แรงกลิฟนะครับผมแล้วถามว่าผมจะเล่นตัวอะไรนะครับ <laughs> ผมจะเล่นตัวอะไรนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
โจรไปดิเพื่อทั้งทีมของเหวอตอนนี้เขาอ้าปากค้างกันน่ะ บอกได้เลยนะครับผมว่าเจอตัวอะไรผมก็บ่ยั่นนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยโจรแพ้ทาง hunter เยอะมากนะครับแต่ว่าปาเจ้าไม่แพ้ทางตัวอะไรเลยนะครับ เกลียดโจ๊กอย่างถ้าเล่นโจรแล้วเจอโจ๊กนี่คือบอกได้เลยนะว่าเศร้าแบบ เศร้าเศร้า เพราะไฟฉายจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ โอเคเจอกับโจรนะครับตอนนี้แล้วโจ๊กคนนี้น่าจะเก่งซะด้วยนะครับ โอเคครับผมนะเวลาเล่นโจรแล้วเจอกับโจ๊กทำยังไงนะครับข้อแรกครับผมไฟฉายที่มีปาทิ้งนะครับปาทิ้งก่อนเลยนะครับนะเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับ ไปหาของอย่างอื่นก่อนขอเถอะขอของดีๆที่มีราคาหน่อยนะครับ สามสองกล่องเครื่องมือแน่เลยโอ้นี่แหละนี่แหละที่พี่รอคอยนะครับคือถ้าจะเล่นโจรผมแนะนำให้ไปเล่นลูก้าดีกว่านะครับลูก้าตัวใหม่นะครับ นะมันปั่นอย่างนั้นมันก็ปั่นไฟไว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคลูก้าเปิดวาร์ปนะครับผมนะเราจะได้แชร์ประสบการณ์ความสนุกสนานของเราของกันและกันนะครับลูก้าโดนไล่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะ ผมจะเหมือนน้องลากมาทางพี่เลยหรือเปล่านะโอเคผมฮันเตอร์ยังไล่ลูก้าต่ออย่างต่อเนื่องนะครับไม่ไล่ผมนะครับ ก็โอเคแหละนะครับ สวยครับผมสวยมากๆลูก้าบ๊ายบายฮันเตอร์ต้องมาไล่ผมต่อได้เลยเพราะเขามีพุ่งแล้ว อุ้ยเกือบใช้แล้วถุงมืออันเดียวที่ฉันมีอยู่เกือบใช้แล้ว เกือบใช้แล้วโอเคเขาน่าจะไล่ผมต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพุ่งนะครับผมมีถุงมือนะครับ งงดิพี่งงจัดจัดทำไมโจรคนนี้เขามีถุงมือน่ะได้ยังไงนะพี่คนนี้เขาไม่ถุงมือได้ยังไงอะครับ โอเคผมนอกจากนั้นผมก็ทำอะไรไม่ได้ละจบปะเดินสวนให้เขาตีลมโอ้โหตีโดนผมเพราะผมติดกล่องผมเป็นผู้ชายติดกล่องนะครับผมนะเหมือนกับกะทิชาวเกาะนะครับที่อยู่ข้างๆกล่องตลอดเวลานะครับผมนะ ก็เดินไปทางโน้นผมกระโดดไม่โดดโอ้ยเกือบแล้วเกือบโดดแล้วเกือบโดดแต่ไม่โดดไม่โดดเกือบโดดแล้วใครต้องโดดจริงแล้วไม่โดดหลอกแล้วโอ้เขายังอยู่โอ้โห hunter บ้าอะไรมาถึงแบบ หลอกสามรอบอะทุกคนแบบหลอกว่าจะให้ผมโดดสามรอบผมไม่คิดว่าจะมี hunter คนไหนครับแบบจิตใจด้านชาขนาดนั้นนะมาก่อนในโลกเนี่ยผมพับไม้แล้วไม่รอแล้วนะครับ อ้าวเมื่อกี้นกไม่ได้หายไปเองตามธรรมชาติเหรอ เขาเมื่อกี้เขาตีนกนะครับนึกว่านกหายไปเองเขาเป็น blink ถูกต้องครับผมคือดูก็รู้นะครับที่เขาเดินตรงมาแต่ว่าเขาไม่ได้เดินอ้อมเลยอะแปลว่าเขาจะ blink มาตีผมนะครับก็เลยแบบ ต้องแบบหนีแล้วล่ะนะครับผมนะ ฮอลลอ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 อย่างหลอนนะบอกเลยว่า hunter อย่างหลอนอะ เฮ้ยเขาปิดหน้าต่างนี่หว่าไม่ได้ดูเมื่อกี้เอาหยาบหยาบจัดจัดเมื่อกี้ไม่ยอมดูหลัง ไม่ยอมดูหลังโอ้โห ฮอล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 อไม่ยอมดูหน้าต่างมากดอีโมจิด้วย
Me a good old rub.
อย่าทำตามนะทุกคนไม่ดีเลยนะครับ คือผมไม่เห็นจริงๆนะว่าหน้าต่างมันบล็อกนะครับ ไม่ได้มองไปที่หน้าต่างเลย ถ้าคือถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเอาเวลาที่กดอีโมจิไปวิ่งหนีถึงนะแผ่นไม้แผ่นนั้นนะครับน้ำปูน้ำหอมสวยครับน้ำปูน้ำหอมเป็นคนหนึ่งที่ช่วย save มากๆนะครับถ้าเกิดว่ามีหกแต่น้ำหอมส่วนใหญ่ไม่พกหกเนี่ยผมก็แบบ รอ terror แน่ ถ้าโปรโหลดหนูด้วยแล้วน้องช่วยช้าขนาดนี้นะครับ terror แน่นอนนะผมไม่งั้นก็เลย phase นะครับมีสองโอเคผมเลย phase นะผม แล้วน้องไม่กดน้ำหอมด้วย what โดสเต ก็เลย phase แล้วนะครับเราโดนตีทีเดียวก็ก็ม่องแล้วนะครับ ข้ามหน้าต่างไปก่อนนะครับ hunter blink น่าจะมาแล้วนะครับ นะผมรอหลบ blink ดีกว่านะครับ เชื่อปะน่าจะ blink แล้วล่ะ โอเคเราหลบหลังนี้ไม่ได้นะครับความจริงผมกะจะหลบหลังนี้นะครับเพราะฉะนั้นพับไม้จังหวะหนึ่งไปเลยนะครับ เพราะเขาจะใช้ blink นะครับดูก็รู้นะครับซื้อหวยก็ถูกเนี่ยโอ้โหเขารู้อีกว่าผมจะมาทางนี้ blink แน่นอนนะผม โอ้ โห step มันเกินไปอ่ะมันแบบมันวนไปวนมามันมันทำได้ยังไงอ่ะจิตใจมันด้านชาเหลือเกินอ่ะแต่นี่คือปลาเจ๊าไง คือ hunter ที่โหดเนี่ยเขาแบบพุ่งมาทางนี้แล้วเขาก็ตีคนที่ดักหลังแผ่นไม้ได้เลยนะนั่นคือโหดแบบโหดเกินนะครับ เขามี blink แล้วนะครับจำไว้นะเขามี blink แล้วนะครับ ระวังไว้เลยแต่คืออันนี้เขาไล่ปลาเจ๊าคนแรกนะครับนี่เป็นข้อผิดพลาดข้อเดียวที่เขาเล่นนะครับโจ้คนนี้ไม่ได้เล่นไม่ดีเลยนะครับเขาเล่นดีแล้วนะครับแต่แค่ว่าเขาเจอปลาเจ๊าคนแรกแค่นั้นเองนะครับ น่าเสียดายนะครับก็อาเมนให้กับโจ๊กคนนี้ด้วยนะครับเขาเล่นดีแล้วนะครับ คือถ้าเกิดจะ nerf ลูก้าใน patch หน้าผมให้ nerf ได้สองอย่างครับคือ ถ้าเกิดว่า ไม่ nerf ข้ามหน้าต่างช้าก็ nerf เปิดประตูช้าก็ได้นะครับมีสองอย่างแค่นั้นก็จะสมดุลแล้วผมว่านะครับ โอ้โห โจ๊กคนนี้เป็นเสือระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นระดับ B ด้วยนะครับน่าจะเล่นโจ๊กอย่างต่อเนื่อง ก็นะก็อย่างที่บอกนะครับถึงแม้ว่า Hunter ตัวนี้จะชนะทางโจรก็จริงนะครับแต่ Hunter ทุกตัวแพ้ทางปาเจ๊านะครับ อันนี้ไม่ใช่ตาที่สามที่ผมเล่นนะครับอันนี้น่าเป็นตาที่ยี่สิบแล้วนะครับผมบอกได้เลยนะหลังจากที่ผมเล่นมาแบบยาวนานเมื่อกี้นะติดต่อกันมานะครับไม่ใช่ว่าโจรอ่อนลงนะครับแต่ว่า ตัวที่โจรสามารถแก้ทางได้มันน้อยเหลือเกินที่ถ้าเทียบกับ Hunter ที่มีอยู่นะครับคือ Hunter ที่มีในเกมนี้มีประมาณสิบห้าตัวนะครับไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่น่าจะประมาณสิบห้าแล้วก็ Hunter ที่แพ้ทางโจรจริงๆเนี่ย มีอยู่แค่ประมาณสามตัวนะครับก็ หนึ่งในห้านะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ที่ Hunter จะหยิบมาก็แทบไม่มีนะเพราะไม่ใช่ตัว meta ซะด้วยนะครับก็ถ้าจะเล่นโจรผมว่าต้องมีสองอย่างครับใจรักนะครับกับจู๊กเป็นนะครับถึงแม้ว่าโจรจะ buff ขึ้นมาแล้วให้เก่งขึ้นก็ตามนะผมก็ว่ามันก็ไม่ได้แก้ทาง Hunter ได้มากมายขนาดนั้นนะครับคือถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยไม่ได้เจอสามตัวนั้นอะที่ผมบอกนะครับอย่างถ้าเจอกวางเจอขาวดำคือร่างขาวขาวดำคือโกงมากนะถ้าที่เปิดโจรอะไฟฉายโจรจะระยะประมาณเก้าเมตรนะครับแล้วล่มของร่างขาวแปดเมตรนะครับคือเขาเดินแค่สองก้าวเขาก็ตีเราได้แล้วเอ้ยเจอกับเกชาว้า อย่างนี้ต้องล่อแล้วป่ะต้องล่อแล้วป่ะต้องล่อหน้าแล้วป่ะ ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ต้องมาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราช่างเครื่องกลตายก่อนนะ รอช่างเครื่องกลตายก่อนเดี๋ยวผมเป็นเหยื่ออะไรต่อไปเองนะครับ บอกได้เลยว่าอมช้าแน่นอนนะครับคือถ้าเกิดว่าช่างเครื่องกลยังไม่ตายอ่ะลอยทั้งร้านนะครับเขาไม่ไล่ผมต่อนะเขาจะรอซ้ำคนเดิมเรื่อยๆนะครับ โอเคช่างเครื่องกลจุกนานอยู่นะจริงๆเนี่ยเอาไม้ฟาดหัว Hunter ได้ด้วยนะครับเมื่อกี้นกตัวนั้นน่าจะไม่ได้ใช้นะครับผู้อย่างรู้ส่งแบบเร็วไปหน่อยนะครับผม สวยสวยสวยเดี๋ยวพี่ปั่นให้สองเครื่องยับยับเลยหนูจุกไปเลยร้อยยี่สิบวิหนูจุกไปเลยสองร้อยวิเดี๋ยวพี่ปั่นไฟเองค่ะนะครับกองหน้าเพิ่งปั่นไฟเครื่องไหนเสร็จเครื่องไหนอะหนูเตรียมเครื่องไหนอะ น่าจะเป็นเครื่องตรงสุสานนะครับเดี๋ยวผมปั่นเครื่องนี้เสร็จผมไปซ้ำเครื่องนู้นให้แล้วกันเพราะว่ากองหน้าน่าจะไปคอย support นะครับเพราะคิดว่าช่างเครื่องกลน่าจะใกล้ล้มแล้ว ช่างเครื่องกลเป็นตัวละครที่ข้ามหน้าต่างข้ามแผ่นไม้ช้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ช่างเครื่องกลหรือตัวตาบอดเก่งก็คือว่าแผ่นไม้นะครับ ในการพับ แต่ว่าข้อเสียของการพับแผ่นไม้เนี่ยคือเราจะเสียแผ่นไม้แผ่นนั้นไปแล้วโซนตรงนั้นน่ะจุดจุดนั้นเนี่ยตรงที่ช่างเครื่องกลจุกตอนแรกเนี่ยแผ่นไม้มันหมดได้มันมีวันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นกองหน้ารู้ในข้อนี้นะครับก็เลยวิ่งไปนะเพราะแผ่นไม้มันใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะครับ กองหน้าเนี่ย support ยาวๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วก็ไปปั่นเครื่องกองหน้าต่อนะครับก็สองเครื่องแล้วก็ผู้อย่างรู้ไปปั่นอีกเครื่องหนึ่งก็เสร็จพอดีนะครับโอ้โหสาเจอตัวที่แพ้ทางโจรทั้งที ไม่เป็นไรนะคือถ้าเกิดว่าเจอตัวที่แพ้ทางโจรนะก็ดีไปนะครับดีใจเวลาเล่นนะครับแต่ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยโดนไล่หรอก แต่ถ้าเกิดว่าเจอตัวที่โจรแพ้ทางปุ๊บเนี่ยเราก็น่าจะต้องไปเปิดกล่องนะครับแล้วก็สุ่มกาชาเอาว่าจะได้อะไรนะครับเครื่องนั้นนะ forward ปั่นไว้นะครับน่าจะใกล้เสร็จละ ไม่งั้นเขาคงไม่เคลมขนาดนั้นนะครับ โอเคใกล้เต็มทีแล้วจริงๆด้วยนะครับ ผู้อย่างรู้จะไปช่วยไม้แรกนะครับหวังว่าเซียจะมีนกนะครับ โอเคครับผมช่างเครื่องกลเตรียมเครื่องถอดรหัสแล้วนะครับ สวยครับช่วยครับแล้วก็รอคนโดนตีหนึ่งทีแล้วจุดนะครับผมนะตอนนี้ mechanic กำลังโฟกัสที่หุ่นเต็มที่นะครับเต็มกำลังนะครับผม ผมไปรอตรงประตูดีกว่านะครับเพราะว่า hunter อยู่ตรงนู้นนะครับถ้าเกิดเขาเดินไปเขาก็น่าเดินไปทางนู้นนะครับผมไปรอประตูบานนี้น่าจะถูกต้องที่สุดโอเคครับผมสวยสุดๆไปเลยโอเคตอนนี้ไม่ได้จู๊คให้ดูเลยคือถ้าเกิดว่า เราเล่นโจรนะแล้วเราไม่ได้จู๊กอ่ะก็ ก็เหมือนเราเล่นตัวอื่นนะครับเหมือนเราเล่น Lucky Guy เหมือน <laughs> เหมือนเราเล่น Lucky Guy เหมือนเราเล่นตัวอื่นอย่างตัวบาเมดเหมือนตัวอะไรพวกนี้มามามา มามา โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้น่าจะมีเพียงแค่เท่านี้นะครับผมนะก็ โดนไล่ให้ดูไปแล้วตาหนึ่งเต็มๆนะบอกได้เลยว่าน่าจะสะใจพอแล้วนะคลิปนี้ก็มาปั่นไฟให้ดูนะครับ <laughs> ปั่นไฟให้ดูนะก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปไม่มากก็มากนะครับผมจากคลิปวิดีโอในคลิปนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อทำให้คลิปคลิปนี้นะครับกระจายไปทั่ว YouTube นะครับผมนะก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดไลค์แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด subscribe มาเป็นชาวบ้านด้วยกันนะครับกด subscribe นะครับปุ่มแดงๆข้างล่างนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนายAPALAJOWก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity.